สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมารีวิว RAM ที่น่าสนใจมากๆ นั่นคือ Lyczar DDR4 16GB 3200 MHz สำหรับ PC ทั้ง Intel และ AMD RAM ตัวนี้เหมาะมากสำหรับใครที่อยากจะอัปเกรดคอมของตัวเองให้ทำงานได้รวดเร็ว ลื่นไหลขึ้น ไม่ว่าจะเปิดหลายโปรแกรมพร้อมกันทำงานหนักหรือเล่นเกมก็เอาอยู่ครับ จุดเด่นของ Lyczar RAM ใช้ไฟเพียง 1.2 โวลต์ เรียกได้ว่าประหยัดพลังงาน รองรับ Dual Channel เพื่อการทำงานที่เสถียรมากยิ่งขึ้น ใช้งานได้ทั้ง Intel และ AMD ผ่านการทดสอบจากโรงงาน มั่นใจเรื่องคุณภาพได้เลย ที่สำคัญคือ ราคาดี คุ้มค่า ไม่แพง จากการใช้งานจริงนะครับ ต้องบอกเลยว่าใช้งานได้ดีเลย ผมลองเอามาใส่รวมกับแรมแบรนด์อื่น ก็ไม่มีปัญหาอะไร เจออย่างเดียวคือตอนใส่ครั้งแรก เครื่องจะบูตช้าหน่อย แต่พอผ่านครั้งแรกไปได้ หลังจากนั้นก็ปกติครับ เปิดเครื่องไวมาก แนะนำอีกนิดสำหรับใครที่เพิ่มแรมแล้วอยากให้เครื่องดึงมาใช้ได้แบบเต็มๆ ให้ไปที่ Search แล้วพิมพ์ว่า msconfig จากนั้นไปที่ Advanced Option ติ๊ก Maximum Memory แล้ว Restart เครื่อง แค่นี้ก็พร้อมใช้งานได้แบบเต็มที่แล้วครับ โดยรวมผมว่า Lyczar DDR4 16GB 3200 MHz ตัวนี้ ถือว่าคุ้มมาก คุณภาพเกินราคา ใช้งานต่อเนื่อง เปิดเครื่องยาวๆแบบ 24/7 ก็ยังนิ่ง ไม่มีปัญหางองแงอะไร ใครที่กำลังมองหาแรมราคาดีๆ ใช้งานได้จริง ลองเปิดใจให้กับ Lyczar ดูนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม และพบกันใหม่ในคลิปหน้านะ